สวัสดีครับ ก็มาอยู่เกม Roblox Map เปิดอัปเดตใหม่ Skibidi Toilet Block Reboot เออก็คือ Map Blockade Battlefront นะครับ เห็นว่ากลับมานะครับ ผมบอกไว้ก่อนนะครับ ผมได้ปิดเสียงเพลงนะครับ ไม่ไว้ใจ map นี้จริงๆครับ อ่ะ ไปกันเลยครับว่าเป็นยังไงนะครับ Reopen Skibidi Blockade Battlefront นะครับ Skin Loading นะครับ ตอนนี้เสียงเงียบอยู่นะครับ เพราะว่าผมปิดเสียงเพลงนะครับ เอ่อ อะไรเนี่ย Scripter นะครับ คนนี้เขียนสคริปต์ Modeler คนนี้เออไม่ต้อง <laughs> มีชื่อสามคนที่ทำแบบนี้นะครับ ผมอยากจะบอกท่านว่า ถ้าท่านรวยแล้ว เอาเพลงที่มันเขาเรียกอะไรยูทูบเบอร์ที่แบบเอาเพลงที่ไม่ติดลิขสิทธิ์นะที่แบบยังไงล่ะเขาแบบฟรีไม่ใช่ฟรี commercial จะเรียกว่านะ จะพูดยังไงให้น้องเข้าใจ โอ้ช่างมันเถอะครับ เอาไปง่าย เอาเพลงที่ไม่ติดลิขสิทธิ์ หรือซื้อมามาประกอบจะดีกว่านะครับมาไปกันเลยครับ <laughs> ผมนี่เสียวแบบนี้เลยครับ เข้าไปเลยครับ ระบบ ยู ไอ ที่ผมเห็นตอนนี้นะครับ น่าจะมีการปรับปรุงให้แบบโอ้โห realistic เอ้ยจะพูดศัพท์ยากทำไม ให้เป็นแบบสมจริงขึ้นนะครับ เหมือนเกมค่ายใหญ่ที่แบบพวกเกมเก็บเวล เอ็ม เอ็ม โอ เอ็ม เอ็ม โอ อาร์ พี จี แบบพวกแนวเกาหลีนะครับ เกาหลีใต้นะครับ เกาหลีใต้ผมจะบอกเลยว่าเป็นประเทศมหาอำนาจพวกเกมยักษ์ใหญ่หลายเกมนะครับ อ่ะมาต่อครับมาต่อ เอ๊ะผมจะเสี่ยงเปิดเพลงนี้ไหม หลังจากที่ผมเข้ามานะครับ ก็ ยู ไอ ก็เหมือนเดิมนะครับ ออกแบบงงเหมือนเดิมครับ <laughs> คือเดี๋ยวผมปิดแท็บก่อนนะ ระบบเงิน อ่า เหมือนเดิมครับ แล้วก็อะไรเนี่ย Please here all เออกดตรงนี้ Change Character Character เหมือนเดิมครับเป็นแมปที่ผู้เล่นนี่ต้องแบบแกะเอาเองนะครับ แล้วก็ stop stop specter นะครับ specter อ่ะ มาสรุปเลยครับ แมปนี้ได้กลับมาแล้วครับ ก็บรรยากาศเหมือนเดิมครับ ส่วนเพลง เฮ้ย อันนี้ Ready Up ใช่ไหมอ่า เดี๋ยวเข้าไปดูก่อนนะครับ เดี๋ยวผมเช็คตัวก่อน ผมไม่ได้เข้านานแล้ว ไม่ใช่เข้านานหลังจากแมปปิดไป เออ กดตัวมีไหมเนี่ย ตัว เฮ้ย มันล็อกหมดเลย โอ้ย หัวร้อน ตัวผมหายไปได้ เล่นใหม่เลยใช่ไหมนี่อู้ผมนี่เซ็งเบย แล้วแบบ เอ้ย เดี๋ยวผมขอเวลาศึกษาฉบับ reboot ก่อนนะครับ ว่าเป็นยังไงนะครับ เพราะว่าไม่รู้การปลดล็อกนี่หรือไททันต่างๆ โอ้โห เล่นใหม่หมด ไว้อะไร เฮ้ย ไว้อะไรสองสามวินาทีนะครับ อ๋อเพื่อนตายมาใช่ไหม เดี๋ยว ต้องเล่นใหม่เลยใช่ไหม ผมจะเปิดเสียงไหม ก็สรุปเลยนะครับ ตัว ตัวที่ ข้อมูลเก่านะครับ ไม่ได้กลับมานะ เห็นไหมเนี่ย ของผมเนี่ยเป็นตัวแบบ โอ้โห cameraman น้อยเหมือน เอ้ยเขาเปลี่ยนชื่อเว้ย คอมเมนโคเดอร์แมน <laughs> เอาอีกทีก่อน หลบลิขสิทธิ์อะดิ แล้วอย่าโดนลิขสิทธิ์นะครับ ทั้งเสียงเพลงทั้งอะไรอีกทั้งผมก็ไม่ดูเบื้องหลังเหมือนกันนะ เพราะว่า ถ้า map ไหนโดนหนักๆ map นั้นเขาจะไม่เปิดเผยข้อมูลความจริงครับ ผมบอกไว้เลย แล้วก็ดันทะลึ่งแบบโอ้โห ขอว่าหน่อยเหอะทำให้ผมผมแบบหัวร้อนเลยครับ แบบเสียเวลาต้องมาเล่นใหม่ครับ แต่ก็จะเล่นแหละอะ ด้วยที่ว่า map นี้มัน แนวไม่เหมือนชาวบ้านนะครับ แนวไม่เหมือนชาวบ้านหนึ่งเลยครับ ยู ไอ ออกแบบโคตรมั่ว แต่ผมก็ยังเล่นนะครับ ไม่ใช่โคตรมั่วหรอกคือมัน ผมแบบ งงอ่ะ น้องที่แบบว่าทางแฟนช่องครับมาถามหลายคนเลยตั้งแต่ตอนที่ผมเข้ามาสำรวจแบบนี้ครับเขามาถามว่าพี่ทำไมมันออกแบบอย่างนี้ ผมเลือกไม่เป็นไอ้น้องลีจีเข้ามาแล้ว <laughs> อ่ามาต่อครับ ขอสรุปอีกทีครับ ก็อธิบายท่วมทุ่งไปหน่อยนะครับ สรุปเลยตัวละครหายครับ จะต้องเล่นใหม่นะครับณตอนนี้นะครับ ที่ผมเข้ามาล่าสุดของวันที่ วันนี้วันอาทิตย์นะครับ วันที่เท่าไหร่เดี๋ยวผมดูโทรศัพท์แป๊บหนึ่งนะ วันที่แปดหรือที่เก้าเนาะเดี๋ยว วันลืมวันลืมคืน วันที่เก้าวันอาทิตย์วันที่เก้าครับ ตัวละคร หายครับนี่ ผมเล่นใหม่หมดเลยไททันไม่มีครับ โอ้มีล็อกด้วยอะไรนี่ ตัวอะไรนี่ Ultimate Skin Titan นะครับ แล้วก็มีตัวใหม่ได้เลยทั้ง โอ้โหไททันดิวแมน มีไททัน <laughs> ชื่อ ชื่อก็เปลี่ยนใหม่หมดครับ สงสัยพี่หมอหลบลิขสิทธิ์นะครับ นี่มันควรทำแบบนี้ตั้งนานแล้ว โอ้โห แล้วก็มีตัวนี้ด้วย มัน เหมือนไอ้ไอ้ map ของอะไรนะโมเดลของ ลืมอีกละช่างมันเถอะครับอ่ะแล้วก็อันนี้ก็ quest ยากเหมือนเดิมครับ ไม่รู้จะต้องเล่นสามวันสามคืน ไม่หลับไม่นอนเหมือนกันหรือเปล่านะครับ ที่จะได้ปลดล็อกอัปเกรดไททันคอมมานโดเอ้ยคอมคอเดอร์แมนมานะครับ <laughs> แล้วก็ Watch Titan นะครับชื่อพี่แกเปลี่ยนหมดเลยครับ คงโดนของจริงครับ แล้วก็ shop shop ก็ ยู ไอ ก็เหมือนเดิมนะครับ แล้วก็กาชาเหมือนเดิมนะครับอืมอะไรนี่ อันนี้ก็ทริ นี่นะครับก็จะประมาณนี้นะครับ ก็ไม่ได้สรุปอะไรมากนะครับ เพราะว่าผมก็แบบถอนหายใจแล้วก็บ่นไปบ่นมาให้ฟังครับ เพราะว่า แบบนี้ค่อนข้างแบบใช้เวลานานนานนะครับในการแบบ ปลดล็อกแต่ละตัวครับ แล้วแบบกลับมาเล่นก็มีตัวเดียวอย่างนี้ <laughs> ผมถึงกับเซ็งเลยครับ มีน้องทักทายไหม เดี๋ยวผมปิดแท็บก่อนนะโอ้โหแล้วก็ออกแบบยากเอาน้องไปไหนแล้ว สวัสดีครับ สวัสดีครับ โอ้ตัวหาย ตัวหาย อ่ะสรุปเลยครับ ตัวหายครับ ก็จะประมาณนี้นะครับสำหรับ map Blockade Battlefront นะครับ ถ้าใครคิดถึง อยากจะมาเล่น map นี้ก็ มาฟาร์มใหม่นะครับ ตอนนี้เป็นอย่างนี้นะครับ อนาคตไม่แน่เขาอาจจะเอาข้อมูลเก่ามาก็ได้นะครับ ก็ไว้เจอกันใหม่ คลิปหน้านะครับ ขอบคุณครับ เดี๋ยวผมจะลองไปศึกษาแล้วก็ ลองฟาร์มดูครับว่าแต่ละตัวปลดล็อกยังไงนะครับ เดี๋ยวไม่ยากหรอกครับเพราะว่าผมมี มีน้องที่แบบเขาเป็นแฟนพันธุ์แท้ของ map นี้อยู่ครับเขาน่าจะเข้ามาเล่น ตั้งแต่ map อัพแล้วนะครับ เดี๋ยวผมจะไปสืบมาจากน้องเขาก่อนนะครับ ก็ไว้เจอกันใหม่ คลิปหน้านะครับ ขอบคุณครับ